ภพ-3 ภิกษุทั้งหลาย ภพเป็นอย่างไรเล่า ภิกษุทั้งหลาย ภพทั้งหลายสามอย่างเหล่านี้คือ กามภพ รูปภพ อรูปภพ ภิกษุทั้งหลาย นี้เรียกว่า ภพ ความเกิดขึ้นแห่งภพย่อมมี เพราะความเกิดขึ้นแห่งอุปาทาน ความดับแห่งภพย่อมมี เพราะความดับแห่งอุปาทาน อริยมรรคอันประกอบด้วยองค์8นี้นั่นเอง เป็นข้อปฏิบัติให้ถึงความดับแห่งภพ คือ สัมมาทิฏฐิ สัมมาสังกัปปะ สัมมาวาจา สัมมากัมมันตะ สัมมาอาชีวะ สัมมาวายามะ สัมมาสติ และสัมมาสมาธิ